สวัสดีครับผมตอนนี้เราถึง ปั๊มเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดู พี ซี เอ็กซ์ นะครับที่ผมบอกไว้ว่า มันคุ้มไหมถ้าจะขยับไป เอ ดี วี หรือการใช้งานคันนี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูคันนี้แล้วกัน คันนี้เป็น พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จริงแต่ ใช้ไปแค่แปดร้อยโล เหมือนเจ้าของเขาจะเข็นซะมากกว่านะครับ อันนี้เป็นน้องปอนนะครับเจ้าของรถ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่กันดู ดูจากข้างบนก่อนเลย เงาวิ่งวิ่งผมขึ้นไปคอมนะ อ่า อันนี้เขาเรียกแฮนด์อะไรแฮนด์มงกุฎ
มงกุฎตรงกลาง
แฮนด์มงกุฎนะครับผมอันนี้อะไรรถเล็กผมจะไม่ค่อยรู้นะต้องถามน้องเขา นี่คือแฮนด์มงกุฎทรงกลาง ราคาก็
ประมาณ สามสี่ร้อยได้
ประมาณสามถึงสี่ร้อยบาทคร่าวๆ
คร่าวๆ
เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อนะครับดูเลขไมล์ แปดร้อย ห้าสิบสี่ โอเค แล้วก็มีไล่น็อตนะครับน็อตนคม น่าจะทั้งคันดูแล้ว ผมเคยไปซื้อเนี่ย ตัวอย่างเงี้ย ตัวละสามสิบบาท นี่ข้างหน้ามีอะไรอีก มีปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์ของอะไร
ไม่แน่ใจครับงานตลาดน่าจะงานตลาด
ปลอกแฮนด์งานตลาดนะครับ น่าจะร้อยสองร้อย แล้วก็มีปลายแฮนด์ เพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกัน แล้วก็มีกระจกกันจ่านะครับ กระจกกันจ่าอุ้ย เห็นไหม เก็บน็อตนคมมาด้วย ก็ดูแล้วก็น่าจะทั้งคัน โอเค ชิวหน้า ชิวหน้างานตลาด เป็นสีไฮบริดนะครับ แล้วก็ขา ซี เอ็น ซี ใช่ไหม แล้วก็มีน็อตนคมเหมือนกัน แล้วก็เป็นอันนี้เป็น Kevlar นะครับ เป็นลายนะครับ แต่อันเนี้ยเหมือนงานแท้ว่ะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ เป็นงานลายนะครับ งานลาย ข้างบนก็จะหล่อประมาณนี้ เอาแล้วตรงฟ้าๆเนี่ย
สติ๊กเกอร์ครับฟิล์ม
อ๋อเป็นฟิล์ม
ใช่เนี่ยแหละมันง้างออก
อ๋อ เออ มันดูล้ำๆเหมือนเหมือนตัวไฮบริดเลย ข้างล่าง อันนี้เป็นล้อทำสีนะครับ ช่างอะไรนะ ช่างชื่ออะไรแล้ว
พี่สัน
เออ ช่างซันนะครับ นคร งานเนียนๆเลย แล้วก็มีจาน อันนี้ขยับได้ไหม ไม่ได้ เป็นจานแต่งนะครับ ของสวิต จานกี่บาทได้จาน
พันห้าสิบ
แค่จานหนึ่งพันห้าสิบบาท
น่าจะแท้เห็นเขาบอกแท้
อืม แล้วก็มีไล่น็อตนะครับนะคม ทุกจุด ดูดอกยางก็รู้นะครับว่ารถไม่ค่อยวิ่ง ยังมีหนอนอยู่เลย เอ้ย หนวด หนวดไม่ใช่หนอน อ่า แล้วก็มีแกนล้อนะครับ เป็นสีเดิม โอเค เสร็จแล้วก็เป็นเบาะเอก เอกแท้ไหม
ปลอม
เอกเทียบนะครับ เอกเทียบ อันนี้เน้นประหยัดงบนะครับ เป็นเอกเทียบ แต่หนังก็พอใช้ได้นะ ใบเท่าไหร่ได้
อ่าซื้อมาแล้วก็เอาไปหุ้มใหม่พันพันต้นต้น
อืม ก็ประมาณพันกว่าบาท ผมไล่มาข้างหลัง ไม่มีไฟอ่ะเปิดไฟก่อน โอเค เป็นโช้ค เอส พี ดี
เอส พี เอส
เอส พี เอส ความยาว สามร้อยห้าสิบ มิลนะครับ อืม ราคา สามพัน กว่าบาท
ประมาณนั้น
ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีครอบกองเป็นลาย Kevlar เหมือนกันนะครับ เหมือนข้างหน้า ที่ขาดไม่ได้ก็มีไล่น็อต เลสนคมมาเหมือนก็จะครบทุกจุด ยังไม่ทุกจุดยังมีตรงนี้อยู่ แต่ก็ไม่รู้จะใส่ไว้ทำไม โอเค อืม ฝั่งนู้น ก็มีท่อผ่าหมกนะครับ ตรงนี้ผ่าหมกใช่ไหม
ใช่ครับ
ผ่าหมก ก็มีตรงนี้จะเป็นเคปล่าแท้นะเป็นผ้าแท้ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นลายหมด เดี๋ยวน้องเขาคงจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ การแต่งรถไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผม เอาที่ไหว โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเทียบกับ เอ ดี วี อ่ะ มันใหญ่มันเล็กขนาดไหน เดี๋ยวเอาขนมออกก่อน เดี๋ยวให้ปอนลองไปคล่อมดูดิ เอ ดี วี ขึ้นสองขาเลย ปอนสูงเท่าไหร่
ร้อย
หกสิบเจ็ด น้องปอนสูงร้อยหกสิบเจ็ดนะครับน่าจะเท่าผมแหละ ประมาณนี้เลย
น่าจะเต็มเต็มตูด
นั่งสบายไหม เออลองไปขับคันนู้นไปคล่อมคันนู้นดู ดูไซส์ดูไซส์ก็รู้ เป็นไงความรู้สึก
อันนู้นมันจะดูนั่ง เต็มตูดกว่า นั่งสบายกว่า แล้วก็ การจับแฮนด์จับอะไรดีได้ดีกว่า
เออ อยากเสียตังค์เพิ่มไหม
คิดอยู่คิดอยู่
<laughs> โอเค เดี๋ยว ผมลองคล่อมดู แล้วก็เอาความรู้สึกผมด้วย ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่เคยขับ พี ซี เอ็กซ์ มาก่อนเลย เดี๋ยวผม ใส่แบบนี้ แจรถนะ เดี๋ยวลองขับดู โอเคผมเอากล้องใส่ไว้ในเสื้อนะครับ เอาความรู้สึกแรกก่อนนะ ช่วงช่วง ความกว้างของแฮนด์น่ะ เอ ดี วี จะกว้างอยู่ประมาณนี้ โอเคก็ตามไซส์รถอะนะ กับมิติรถก็คือเบากว่าแล้วก็เตี้ยกว่าเยอะนะครับ เราวนในปั๊ม ไป เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ มันก็ smooth smooth ส่วนท่อที่น้องเขาผ่าหมกมาก็ก็ดังก็ดังเพราะอยู่นะ ลดราคา หนึ่งแสนหกพัน นะครับ พร้อมประกันรถหาย โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาลองให้น้องปอนนะครับ ลองขับรถผมนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาถามดูว่าความรู้สึกเป็นยังไง อยู่ในใต้เบาะแล้ว กดได้เลย เออจริงราคามัน เอ ดี วี มันแพงกว่าประมาณ เก้าหมื่น อ่ะ แต่ผมว่า น่า น่า จริงๆ อันเนี้ยมันเหมาะกับแบบรถขับเล่นทั่วไปมากกว่านะ ความรู้สึกผมนะ แล้วเพิ่ม เก้าหมื่น กับได้คันที่ใหญ่กว่า ผมมีกล้อง สามหกศูนย์ ติดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายอินเสิร์ตให้เพื่อนดูนะครับ ตอนวิ่ง เป็นไง
อืม ดีนะในส่วนตัวผมว่าผมชอบแต่ถ้าคนอ่าซีเรียสเรื่องน้ำหนักมันก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง
มันจะดูเทอะทะไปใช่ไหม
ใช่แต่เวลาพอ
เหมือนว่า ยังไม่ชิน
ไม่ชินแต่เวลาลอยลำไปแล้วมันก็ประคับไปประคองง่าย
อืมนี่ผมกำลังป้ายยาอยู่นะครับเพื่อนๆนะ ว่าน้องเขาจะสนใจไหม เอาเรามาคุยถึงข้อเสียกันดีกว่า ข้อเสีย
ข้อเสีย พี ซี เอ็กซ์ ก็ปัญหาต้นๆเลย ยางยางกินด้านขวา
ยางกินด้านขวา
ใช่
ล้อหลังเหรอ
ใช่ครับแล้วล่ะ
เอาแล้วเวลาวิ่งมันไม่ มันไม่เอียงเหรอวะ
ไม่ไม่ครับไม่ เหมือนถ้าเป็นเดิมๆเลยอะปลากิน
แล้วเรารู้รู้ได้ไงว่ามันกินอ่ะ
ก็ต้องไปชักใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วยางเหมือนมันจะกินยางมันจะกินไม่เท่ากัน
ก็คือดูรู้ใช่ไหม
ใช่
เอาข้อข้อแรกแล้วเอา
ข้อสองฝาถังน้ำมันครับ
ฝาถังน้ำมัน
เปิดยาก
ฝาที่เปิดไม่ใช่ฝาหมุนใช่ไหม
ไม่ใช่ฝาหมุนครับฝาที่เปิดเดี๋ยวเรามาดูมันมีวิธีมันมีวิธีแก้อยู่ครับ
มา
แต่ถ้าเรากดปุ๊บ มันจะไม่ขึ้นครับ มันจะคา
อ่า
มันจะคาอยู่แบบนี้
อ่า
เราเราก็แก้มันเลยอ่ะ สอนลมยางในมอไซค์เนี่ยแหละยัดเข้าไปเลย
อันนี้คือเขาทำกันใน YouTube อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
กันไว้เลย แล้วเราก็ปิด มันก็เด้งปกติ
คือให้ให้มันเด้งขึ้นมา
ใช่ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่มีก็คือมันจะไม่เด้ง
ใช่ครับ ถ้ามันบางคนก็เอาการ์ดงัด บางคนก็กดแล้วก็ผลักตรงนี้
อ่าอ่าอ่า
กดตรงนี้ก็ขึ้น
อ่า
แล้วก็อ่า พักเท้าหลัง พักเท้าหลังก็อ่า เนี่ยครับ ตัวนี้ครับ มันจะดีดออกมา จะง้างออก
และนี่คือไปไปแก้แล้วเหรอ
อ่า นี้ยังไม่เป็นครับ ผมล้างเสร็จผมก็เอาโซนิกฉีดทิ้งไว้
อืมมันคือมันเป็นยังไงวะ
เนี่ย ตัวเนี้ย ไอเหล็กตัวเนี้ย มันจะเด้งออกมา
เนี่ยนะ
จะง้างออกมา ใช่ครับ
อ่า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ไม่ใช่ยังใหญ่
รับได้อยู่
ได้
แต่มันกวนใจนะ
<laughs>
มีอีกไหม
แล้วก็ ฝาท้าย ดังเจ็ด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 
มันไม่แน่นใช่ไหม
เวลาขับช้า
ก็คือดังเขาเรียกว่าดังกรอบ
ๆใช่
ดังเฟรมดังเฟรมแฟริ่ง
ก็แก้ปัญหาก็ ถอดฝานี่ออก แล้วก็เทปกาวสองหน้าหรือสามเอ็มแปะไว้
อืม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 
แล้วก็ปิด ช่วยได้ครับ แล้วก็ เก๊ะ ไม่ค่อยเด้งแล้ว ปกติเปิดปุ๊บมันจะเด้งออกมาอย่างนี้เลย
เคนี่รู้สึกว่าจะเป็น Honda แม่งไปทุกรุ่นเลย เอ ดี วีก็เป็น
อืม
ถ้าเรากดไม่ถูกแม่งไม่ออก
ใช่ แล้วก็ น่าจะหลักๆเขาเลยมั้งของ Honda ชุดข้างดัง
ชุดข้างดังเออ ก็ ประมาณนั้นแต่จริงๆรถแปดร้อยโลน่าจะไม่ดัง เมื่อกี้ดังไหม ปกติมันดังไหม
ปกติเหรอ อืม ไม่นะ อันนี้ผมซุ่ม
อ๋อซุ่ม อ๋อมันซุ่มมันซุ่ม มันซุ่มมันก็เลยดัง แต่ถ้าไม่ซุ่มอ่ะมันก็ไม่ดังเพื่อน
แต่ถ้าใช้ไปสักระยะมันก็พอมีเสียงอยู่ครับ
อืม โอเคเราสรุปกันเลย ถ้าเพื่อนๆมีเงินหนึ่งแสนบาท หนึ่งแสนบาท
อีกอย่าง
เอามีอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่งเอา
โลโก้หักง่ายครับ เวลา
โลโก้หักง่ายเวลา
เวลาเช็ดรถผ้าเกี่ยว
มันชอบเข้าไปเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ หักเลยต้องต้องทำดีๆ
เออ มันต้องเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมไง
<laughs>
อืมโอเค หมดแล้วข้อเสียข้อดีเอาข้อดีข้อดี
ข้อดี
ประหยัดน้ำมัน
เปลี่ยนน้ำมันแอคสาว
แอคสาว แอคสาวเฉพาะสาวมัธยมนะ หรือว่าสาวอาชีวะเนี่ยพอแอคได้อยู่ พอไปขับคันนู้นปุ๊บแม่งไม่รู้จักเลย รถอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ก็ใหญ่ สาวไม่นั่ง อยากให้สาวนั่งต้องขับต้องขี่ พี ซี เอ็กซ์ โอเค ก็สรุปว่าถ้าเพื่อนๆมีงบประมาณนะครับ มีงบอยู่ในใจแต่ว่ายังอยากจะประหยัดหรือว่าอยากจะ ไปข้างหน้าเนี่ย ผมแนะนำว่าเอาให้ให้ให้เราไหว เหมือนน้องเขาก็มีตังค์นะ แต่เขาก็ยังซื้อ พี ซี เอ็กซ์ เพราะว่าบางทีการใช้งานของเรามันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าน้องเขา เบื่อแล้วก็ก็อาจจะขยับไปอย่างอื่นก็ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็ ตอนแรกจะเอาฟอร์ซ่านี่แหละครับ แต่มันติดจอง
อืม แล้วก็ข้อเสียของตรงนู้นก็คือหารถยาก ผ่อนอันนี้ผ่อนสองซื้อสด มันซื้อสดนะครับ แต่เท่าที่ผมดูเรทราคามาเนี่ยมันจะผ่อนอยู่สามสิบหกงวดประมาณ สองพันกว่าบาท ในเรทที่ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในส่วนของผมอ่ะผมดาวมา สองหมื่น ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อย สี่ปี มันก็จะเพิ่มประมาณ พันสองพัน แล้วก็เพิ่มระยะเวลาไปสักปีหนึ่ง แต่ว่าเราก็ได้ อะไรที่มัน ใหญ่กว่าหรือว่าคุ้มค่ากว่าสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็ฝากถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลย โดยรวมความรู้สึกผมอ่ะ อ่าอันนี้เหมาะกับการ ไปรับลูกซื้อกับข้าว แต่ส่วนอันนี้ไปออกทริปไปขับไกลๆ เพราะฉะนั้นเราควรจะซื้อสองคัน จะได้จบปัญหาไป สวัสดีครับ